กลับมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงนี้ค่ะ พูดถึงเรื่องของภัยแล้งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งภัยธรรมชาติที่ภาคอีสานนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเผชิญมาตลอดในทุกๆปีเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ กรมชลประทานเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็พยายามเร่งหาวิธีการแก้ไขมาโดยตลอดค่ะ กรมชลประทานจับมือจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นโครงการขนาดใหญ่ การบริหารจัดการน้ำโขงเลยชีมูล โดยแรงโน้มถ่วงระยะที่หนึ่งระบบส่งน้ำ เน้นทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม คาดจะเพิ่มพื้นที่ชลประทานภาคอีสานได้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านไร่ค่ะ ที่หอประชุมอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นมอบหมายให้นายวิสิตนรสิงห์นายอำเภอมัญจาคีรี เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่ง ปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสม และประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการน้ำโขงเลยชีมูล โดยแรงโน้มถ่วงระยะที่หนึ่งระบบส่งน้ำ เวทีที่หนึ่ง ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากโครงการ เช่นกลุ่มเกษตรกร กลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการลุ่มน้ำชี ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการศึกษา สภาเกษตรกร ทสม จากพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดชัยภูมิเข้าร่วมค่ะ
ด้านนายนิพนธ์สนั่นเรืองศักดิ์ค่ะ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการมีส่วนร่วมด้านพัฒนาแหล่งน้ำกรมชลประทานกล่าวว่าภาคอีสานมีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสามจุดห้า ล้านไร่ มีพื้นที่การเกษตร หกสิบสามจุดแปดห้า ล้านไร่ แต่มีพื้นที่เกษตร ชลประทานเพียง แปดจุดหกเก้า ล้านไร่ พื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ยังอาศัยน้ำฝนเป็นหลักประชาชนประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและปัญหาการขาดแคลนน้ำเนื่องจากฝนทิ้งช่วงและแหล่งกักเก็บน้ำต้นทุนมีน้อยจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะมูลนิธิน้ำเพื่อคุณภาพชีวิต ได้เสนอแนวคิดในการผันน้ำโขงเข้ามาใช้ในพื้นที่ภาคอีสานโดยแรงโน้มถ่วง ต่อมากรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ศึกษาต่อยอดแนวคิดมาอย่างต่อเนื่องจึงได้จัดประชุมนี้ขึ้นเพื่อนำเสนอความคิดความเป็นมาของโครงการรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นตลอดจนข้อเสนอแนะสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาและเป็นแนวทางปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราไปฟังเสียงผอ.ส่วนส่งเสริมการมีส่วนร่วมด้านการพัฒนาแหล่งน้ำกรมชลประทานกันค่ะ
เป็นเวทีปฐมนิเทศในวันนี้นะครับ จุดประสงค์ของกรมชลก็คือเรามาสร้างการรับรู้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงหน่วยงานราชการ ท้องถิ่นผู้นำชุมชนครอบคลุมนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบว่า เรากำลังดำเนินการโครงการนี้ในตลอดระยะเวลาที่เราจะศึกษาจนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลานี้เราจะมีการสร้างความรับรู้เป็นระยะระยะ อย่างเช่นวันนี้ก็มีการปฐมนิเทศเพื่อเปิดหัวนะครับ ให้กับชาวบ้านทราบในภาพรวมก่อน ต่อไปเราก็จะมี ลงดีเทลไปเรื่อยๆ เป็นการประชุมกลุ่มย่อยนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราจะลงไปหาชาวบ้านนะครับ ของแต่ละที่แต่ละจังหวัดนะครับ หก จังหวัด ตั้งแต่ชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ หนองบัวลำพูนะครับ ตรงไหนที่มีผลกระทบเราจะไปเข้าหาชาวบ้าน สร้างการรับรู้นะครับ เพื่อให้เขาเข้าใจกับโครงการนี้นะครับ
ค่ะหัวหน้าฝ่ายวางโครงการที่หนึ่งส่วนวางโครงการที่สองสำนักบริหารโครงการกรมชลประทานก็ได้กล่าวนะคะว่าโครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งน้ำให้บริเวณที่มีฝนตกน้อยเป็นพื้นที่สูงและแห้งแล้งซ้ำซากค่ะเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าตำบลสามสิบอำเภอหกจังหวัดซึ่งก็ประกอบไปด้วยจังหวัดหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามชัยภูมิและนครราชสีมาค่ะหากเป็นไปตามแผนนะคะจะสามารถก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถเพิ่มพื้นที่เกษตรชลประทานได้อีก หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านไร่ค่ะซึ่งจะทำให้เกษตรกรนะคะสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีมีผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะไปฟังเสียงท่านฉัตรดำรงหงบุญมีกันค่ะ
สำหรับโครงการบริหารจัดการน้ำโขงเลยชีมูลโดยแรงโน้มถ่วงนะครับก็ที่มาที่ไปก็อย่างที่ เราทราบกันนะครับกรมชลประทานและหน่วยงานอื่นๆที่มีการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่ชลประทานในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ดำเนินการปัจจุบันมาเนี่ย พื้นที่ชลประทานยังไม่ถึงสิบล้านไร่นะครับจากพื้นที่เกษตรที่คาดว่าที่สามที่มีศักยภาพที่พัฒนาเนี่ยประมาณหกสิบกว่าล้านไร่นะครับเราพัฒนาไปเนี่ยประมาณเจ็ดล้านไร่นะครับการพัฒนาของหน่วยงานต่างๆทั้งกรมชลและหน่วยงานอื่นที่มีมีภารกิจพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่ชลประทานเนี่ยพัฒนาอีกยี่สิบปีข้างหน้าแผนงานทั้งหมดเนี่ยจะพัฒนาได้อีกประมาณสัก เจ็ดล้านไร่นะครับรวมแล้วก็ไม่ถึงยี่สิบล้านไร่ยังเหลือพื้นที่ การเกษตรที่มีศักยภาพนะครับประมาณเกือบสี่สิบ สี่สิบกว่าล้านไร่นะครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการพัฒนา บริหารจัดการน้ำโขงเลยชีมูลนะครับมันมีลักษณะองค์ประกอบอย่างไรก็คือว่า ประเทศไทยนะครับ มีแม่น้ำโขงเป็นเป็นแม่น้ำนานาชาติที่ไหลผ่านประเทศไทยแต่เราไม่ได้รับ ไม่ได้ได้มีการใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงเลยนะครับ แล้วก็น้ำที่แหล่งน้ำที่อยู่ในภาคอีสานของเราเนี่ยมีแม่น้ำ ชีแม่น้ำมูลนะครับไหลลง แม่น้ำโขงปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะครับ จึงเป็นที่มาที่มูลนิธิน้ำได้เสนอโครงการว่าเราสามารถนำน้ำโขงมาใช้ได้